ปลัดอำเภอเกาะสมุยระดมกำลังช่วยนักท่องเที่ยวลื่นข้อเท้าเจ็บบนยอดน้ำตก เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิรพัฒน์ชูจันทร์ ปลัดอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ ได้ลื่นบริเวณโขดหินชั้นบนสุดของน้ำตกหน้าเมืองสอง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย โดยนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า และบริเวณแข้งขวาไม่สามารถเดินได้ นายจิรพัฒน์ชูจันทร์ ปลัดอำเภอเกาะสมุย จึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดบริการประชาชนหน้าเมือง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาขาเกาะสมุย เจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย พร้อมกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอเกาะสมุยที่ สิบห้า รีบเดินทาง พร้อมด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากที่สูง โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเดินทางขึ้นไปยังชั้นบนของน้ำตกหน้าเมืองสอง เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง จึงพบกับนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บ ชื่อนายมิลเลอร์อเล็กซานเดอร์ อายุ ยี่สิบสอง ปี สัญชาติอเมริกัน โดยได้มาเที่ยวกับเพื่อนสองคน และเดินเที่ยวชมน้ำตก และได้ลื่นโขดหิน ทำให้เท้าขวากระแทกกับก้อนหินได้รับบาดเจ็บ ไม่สามารถเดินได้ เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยพร้อมด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากที่สูง ซึ่งปัญหาของการนำตัวนายมิลเลอร์อเล็กซานเดอร์ ลงจากยอดเขาน้ำตก เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพอากาศที่มืด ประกอบด้วยทางลงเป็นโขดหิน ทำให้การนำตัวของนายมิลเลอร์ลงมาข้างล่าง ต้องใช้เวลากว่า สี่ ชั่วโมง จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา ล่าสุดนายมิลเลอร์อเล็กซานเดอร์ปลอดภัย และได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน